สวัสดีครับ วันนี้ก็ <coughs> มารู้จักกับพระเจ้ากันเนาะนะครับ ก็ทำความเข้าใจ ว่าเออพระเจ้าคืออะไรเนาะ พระเจ้าก็ไม่ถึงก็คือว่าพลังงานต้นกำเนิดนี่แหละ เข้าใจง่าย ๆ ไป ก็คือว่าอำนาจสูงสุดบางอย่างที่ก่อให้เกิดระบบสุริยะเนาะ เช่นกาแล็กซี่ดวงอาทิตย์ กลุ่มดาวต่างๆ ในโลกหรือสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต หรือพลังงานบางอย่าง ทุกสิ่งในโลกจักรวาลเนี่ย เช่นอะอาจจะอย่างเช่นคือความรวย ความจน การ ป่วยอย่างเงี้ย มีการมีความสุข มีสุข แรง หรือฤดูกาล การโคจรทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับพระเจ้าเลยครับ อันนี้คือบอกให้รู้เนาะ คือให้ทุกคนสามารถที่เข้าใจพระเจ้าได้ ง่ายๆแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ